โอเคครับ ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็พบกับผม อีกเช่นเคยนะครับอาร์ตนะครับจากช่อง ART KUNYUNG นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการตกปลานะครับก็ตอนนี้ก็เวลาตี 4นะครับจะตี 5แล้วในส่วนหมายที่มาวันนี้นะครับก็จะเป็น อ่างดอกกรายนะครับ จังหวัดระยองแต่ว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าหมายนี้คนก็ มากลางคืนก็มากันนะครับมานอนคืนนอนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีหมายหรือเปล่า อ่ะโอเคครับก็ตอนนี้7 โมงนะครับก็ได้ตะเพียนน้อยนะครับมา 4-5 ตัวนะครับแล้วก็ปลานิลไซส์3ตัวโล1ตัวนะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับของวันที่17นะ มาดูนะมีน้าๆนะตกปลา มาตั้งแต่เมื่อคืนกันนะครับ เต็มเลย ดูฝั่งนู้นนะเดี๋ยวจะซูมมาให้ดู ฝั่งนู้นน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรป่ายางหรือป่ายูคานะฝั่งนู้นเต็มเลยยังกับงานวัดเลยนะครับ แล้วก็มีน้าบาร์ตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะนั่นนะตรงนั้น เมื่อเช้าได้ยี่สกไป2ตัวนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้จะหมูหรือจะ <laughs> ก็เป้าหมายนะครับปลานิลสัก5ตัวนะครับ <laughs> ตั้งเป้าหมายเยอะเกินไปหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ โอเคก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้ น้าเขาลอกร้องอีกแล้วนะครับนี่ น่าจะยีสกนะ อันนี้น่าจะเพื่อนๆน้าเขานะ อัดเข้าไป แต่ว่าน้าเขาใช้เรือ ส่งเหยื่อนะครับก็ โอกาสได้ตัวน่าจะดีกว่านะครับ เพราะเราตีอยู่ชายฝั่งนะเพื่อนให้ดูนู่นเรา ลองตีไปถึงทุ่นนู้นนะครับระยะทำการมันถึงจะกินนะครับแต่ว่า เราตีไม่ถึงนะครับ เพราะว่าสุดแรงละก็ ไม่ถึงไกลจริง เพราะว่ามันเป็นทุ่นของ <laughs> ระยะกินก็คือระยะของแพนะครับนี่ เราต้องลงแพแล้วตีไปถึงจะกินนะครับ แต่น้าเขาใช้เรือนะครับเรือส่งเหยื่อโอกาสได้ตัวก็น่าจะดีกว่า พี่คนกระบะดำเหมือนรู้งานเลยนะครับ ขี่รถมาปุ๊บได้ตักเลย <laughs> โอ้ อันนี้น่าจะ ไซส์แว้นโลนิดๆนะครับ ยี่สก โล2โล3โดยประมาณ สองบาขวา เดี๋ยวตักเดี๋ยวตักนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ตักอีกแล้วปลานิล อันนี้กำลังเตรียมจะตักอีกแล้ว บาเรา เงียบกิ๊บ ก็ตกข้างๆเขาอยู่นะ
ตัวน้อยเนี่ย
ฝั่งซ้ายเอาอีกแล้วนะครับ เดินถือสวิงไว้แล้ว ฝั่งซ้ายนี่เอาจัดนะครับ แล้วก็จะมีพี่เสื้อเหลืองแล้วก็กลุ่มพี่เสื้อน้ำเงินฝั่งทางนู้นนะครับ เข้าจังกับช่วงบ่าย สวิงลงไปอีกรอบ นิลใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่นะ น่าจะโลกว่านะครับ เราก็มาลุ้นกันต่ออีกแต้มหนึ่งกลับบ้าน <laughs> ไม่ได้ลืมสวิงมา โอเคครับนะตอนนี้ก็ บ่าย 1จะบ่าย 2แล้วนะครับ ก็ปลานิล3แต้มแล้วนะ ก็ตอนแรกว่าจะ ถอนตัวแล้วนะครับ พอดี กะว่ากำลังจะถอนก็ได้ตัวที่2พอจะถอนอีกก็ได้ตัวที่3นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นว่า เอาอีกสักตัวดีกว่า ให้ได้สัก4หางนะครับ ค่อยกลับ โอเคครับ ก็ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้เวลาน้อยนะ บ่าย 2:30โอเค ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ วันนี้ ยังถือว่ารอดอยู่นะครับ ก็มี ไซส์3ตัวโล2ตัว แล้วก็น่าจะ3ขีดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียน ก็เดี๋ยวตัวเล็กก็ว่าเดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามนะครับ การทำคลิปแนวตกปลาของผมด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ